ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเมืองกับบ้านใหญ่เป็นของคู่กันมาอย่างช้านาน ทุกพรรคการเมืองล้วนต้องมีบ้านใหญ่ในสังกัดเพื่อสร้างฐานระดับจังหวัดและระดับภาค เช่น ชิดชอบแห่งบุรีรัมย์ สะสมทรัพย์นครปฐม ขุนปลื้มชลบุรี ไทยเศรษฐ์อุทัยธานี อังกินันท์เพชรบุรี หรือแม้แต่ศิลปอาชาสุพรรณบุรีที่เติบโตมาในเสื้อสีชาติไทย ชาติไทยพัฒนา แต่ศึกในครั้งนี้วราวุธก็ขนเครือข่ายทั้งหมดมาร่วมชายคาทัพสีน้ำเงินภูมิใจไทย ด้วยเหตุผลเพื่อความอยู่รอดในกระแสที่พรรคใหญ่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดพรรคเล็กอยู่ลำบาก ขณะเดียวกันบ้านใหญ่อีกหลายตระกูลก็จัดทัพใหม่แตกแบงค์พันกระจายหลายพรรคเพื่อความอยู่รอดและกลายเป็นสีสันทางการเมืองในศึกเลือกตั้ง 69 เริ่มต้นกันที่ตระกูลหวังสุภกิจโกศลที่มีวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลเป็นผู้นำหลักจัดทัพใหม่ในสีเสื้อเพื่อไทยโดยมีสุดาวันลูกสาวอดีตรัฐมนตรี3กระทรวงลงสมัครบัญชีรายชื่อส่วนอาทิตย์ลูกชายลงแบบแบ่งเขตพร้อมทีมงานทั้งลูกเขยหลานชายหลานสะใภ้แบ่งกันลงคนละเขตแบบครบครันในโควต้าของทีมโรงแป้งเพื่อรักษาพื้นที่ในเมืองโคราชขณะเดียวกันหวังสุภกิจโกศลอีกสาขาอยู่ไทยรวมพลังก็จะมีมาดามกบจิตตะวันหวังสุภกิจโกศลลงสมัครสสเขต9อุบลราชธานีรวมถึงกังฟูวัศวัฒน์พวงพรศรีหัวหน้าพรรคไทยรวมพลังคือหลานชายแท้ๆของยลดาหวังสุภกิจโกศลศรีภรรยาของวีรศักดิ์ด้วยอีกคนบ้านใหญ่ต่อมายังอยู่ที่โคราชบ้านรัตนเศรษฐ์ที่มีวีรัตน์อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงเป็นผู้นำแม้วีรัตน์จะขาดคุณสมบัติไม่ไปต่อทางการเมืองเพราะถูกศาลฎีกานักการเมืองพิพากษาคุกไป4ปีไม่รอลงอาญาพร้อมสสในกลุ่มรวมทั้งภรรยาก็โดนคดีทุจริตสร้างสนามฟุตซอลกว่า 4,400 ล้านบาททำให้ภาระหนักนั้นไปตกอยู่ที่ทายาททั้ง3คนโดยครั้งนี้แยกกันเดินค่อนข้างชัดเจนอภิรัตน์ซึ่งเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีในยุคของลุงตู่เข้าสังกัดพรรคส้มลงสมัครสสเขต7โคราชในนามพรรคประชาชนสู้กับปิยนุชยินดีสุขแชมป์เก่าจากเพื่อไทยสายโรงแป้งส่วนน้องชายอีก2คนทวิรัตน์และตติรัตน์รวมทัพน้ำเงินภูมิใจไทยทวิรัตน์ลงเขต5ส่วนตติรัตน์ลงเขต16โดยคู่แข่งหลักเป็นผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยเช่นกันบ้านถัดมาบ้านใหญ่ทางภาคใต้ขาวทองที่มีเดชอิศหรือนายกชายเป็นแกนนำหลักเดิมทีอยู่กับประชาธิปัตย์แต่พออภิสิทธิ์กลับมาฟื้นฟูพรรคเดชอิศถูกลดบทบาทไม่มีตำแหน่งในกรรมการบริหารพาลูกทีมในกลุ่มเพื่อนเฉลิมชัยออกจากพรรคไปร่วมกับกล้าธรรมซึ่งมีลูกชายสิงโตศักดิ์สิทธิ์ขาวทองอดีตสสเขต9สงขลาปักหลักกับค่ายสีฟ้าต่อไปจากนั้นเดชอิศประกาศวางมือทางการเมืองแต่ให้ลูกชายอีก2คนคือเสือวงวัชระขาวทองลงชิงสสเขต5แทนตัวเองและมังกรบารมีขาวทองลงเขต6พื้นที่ของภรรยาสุภาพรกำเนิดผลที่วางมือด้วยเหมือนกันในสีเสื้อของพรรคกล้าธรรมบ้านใหญ่ที่4มีการแตกแบงค์พันสู้กระแสการเมืองในยุคนี้คือตันเจริญที่มีสุชาติเป็นผู้นำหลักยังคงปักหลักอยู่กับเพื่อไทยลงสมัครบัญชีรายชื่อพร้อมลูกชายศักดิ์ชัยตันเจริญหรือมดเล็กลงสมัครเขต4 แต่ขณะเดียวกันหลานชายสุติชาติตันเจริญ ลูกชายของพิเชษตันเจริญ ซึ่งเป็นพี่ชายของสุชาติก็แบ่งไปลงแบบแบ่งเขตในสีเสื้อของพรรคประชาชนและเลี่ยงพื้นที่กันแบบเบ็ดเสร็จโดยลงสมัครเขต2ของฉะเชิงเทราปิดท้ายบ้านใหญ่ที่อยู่ต่างพรรคกันนั่นคือมีนชยนันท์ตระกูลการเมืองใหญ่ของเมืองหลวงวิชาญมีนชยนันท์อดีตสสหลายสมัยและอดีตรัฐมนตรีที่ยังคงสังกัดค่ายเพื่อไทยเหมือนเดิมส่งลูกสาวขวัญเจรามีนชยนันท์ลงสมัครสสกทมเขตมีนบุรีเพื่อทวงคืนพื้นที่จากสีส้มที่พ่ายแพ้ไปเมื่อปี 66 ส่วนลูกชายวิชาญเป็นอดีตสสของพรรคประชาชนคือแบงค์สุภชัยมีนชยนันท์ลูกชายคนรองจากทั้งหมด4คนของวิสูตรมีนชยนันท์น้องชายของวิชาญก็ลงรักษาเก้าอี้เขต9กทมพื้นที่จตุจักรหลักสี่บางเขนหลังจากนี้คงต้องมาติดตามมารอลุ้นกันว่าบ้านใหญ่ที่แตกแบงค์พันไปอยู่กับพรรคใหญ่และพรรคที่มีกระแสเพื่อความอยู่รอดจะประสบความสำเร็จดังที่หวังไว้หรือไม่วันที่8กุมภาพันธ์นี้เราได้รู้กัน